มาเด้อค่ะมากินข้าวแซ่บๆนำกันเนาะ เนื้อปลาแน่นๆ
แต่หากินกันอยู่ค่ะ
เนื้อปลาแซ่บๆเนาะ
ยังพ้นขาด ขาด
พี่น้อง อืมแซ่บ จิ้มแจ่ว จุ๊จุ๊ หวานผักหวานหวาน แซ่บอีหลีจ้า จำนี่ก็เอาบ๊ายบายขอบคุณค่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าวแซ่บๆนำกันเนาะ เนื้อปลาแน่นๆ
แต่หากินกันอยู่ค่ะ
ให้เห็นแม่จ๋ากินเนาะค่ะ นี่แหละอันวิธีแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะกินข้าวไปนำป้อนข้าวลูกพร้อมเนาะค่ะจ้ะ
นะคะ หนูเราไม่กินแล้ว
ค่ะอุ้ยเนื้อแน่นๆเลยถ่ายคลิปยังต้องป้อนข้าวลูกน้ำเด้อพี่น้องคิดเบิ่งเอาเด้อ ว่าสิซ้ำใด คำปมๆคำปมๆนะคะ
เด็กมา
สำหรับคลิปนี้แม่จ๋า
ยังพ้นขาด ขาด
หวานผักหวานหวาน จำนี่ก็เอาบ๊ายบายขอบคุณค่ะ ปุ้มใส่หมดเลยเนาะ ปุ้มผัก นะนี่นาหน่อยๆเนาะค่ะ มาชิมกันเลยจ้าว่าสิแซ่บหรือเปล่าเนาะ คนหน่อยก็อยากกินเพราะคนหน่อยขอพ่อซ้ำนี้เด้อค่ะคลิปหน้ามีหยังแซ่บๆแม่จ๋าจะเอามาสู่กินไหมเนาะค่ะเนาะ
จะให้น้องขอด้วย
หนูขอด้วยอ่ะนั่งลง อ้าว ปุ้มใส่หมดเลยเนาะ ปุ้มผัก อันเพิ่นสิเฮ็ดและกะ บังเป็นชิ้นบัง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 น้อยๆนะแหมมันจังสิบ่มีกลางเนาะค่ะเบิ่งมีมือน้อยๆแล้วก็มีผักเนาะค่ะแม่จ๋าใส่ผักอ่าผักกวางตุ้ง
น้ำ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 
แซ่บอีหลีจ้า
เด็กมา
สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็เข้าใจเอาให้เบิดเลย เดี๋ยวเห็นแม่จ๋ากินเนาะค่ะ นี่แหละอันวิธีแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะกินข้าวไปน้ำป้อนข้าวลูกพร้อมเนาะค่ะจ้ะ
นะคะ หนูหนูไม่กินแล้ว
ค่ะอุ้ยเนื้อแน่นๆเลยหนึ่งปลาจ้า อ่าเป็นปลา ปลาอีหยังเนาะปลาสูตรปลาเพิ่นเอิ้นว่าปลาสูตรเนาะค่ะป้าไก่ทอดให้มาเนาะค่ะแซ่บคือเก่าจ้า ซำนี้ก็เอาบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอพ่อซำนี้เด้อค่ะคลิปหน้ามีหยังแซ่บๆแม่จ๋าจะเอามาสู่กินไหมเนาะค่ะเนาะ
แต่ค่ะหนูหนูขอด้วย
หนูขอด้วยนั่งลง อ้าว
ตุ้มผัก บุ้มบุ้มบุ้ม อันเป็น
มักแบบบ้านๆเท่านั้นน่ะ
มันก็ยาวยาวยาว
ใส่เข่าใส่กระเทียมเนาะค่ะผักกาดดอกบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
งานอ่อยจังอ่อยจังอ่ะ
แล้วก็มีแจวนะจ้าอันนี้สิเป็นแจวพริกป่นเนาะค่ะจิ้มแม่จ๋าสิบีบบักนาวน้อยนึงเนาะค่ะแซ่บๆคือเก่าจ้ามาค่ะมากินกันเลย
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
มาเด้อค่ะมากินข้าวแซ่บๆน้ำกันเนาะ เนื้อปลาแน่นๆ
แต่คะกินกันอยู่ค่ะ
นี่มื้อนี้แม่จ๋ามีกระติบข้าวใหญ่คือเก่าเนาะค่ะ หนึ่งข้าวเต็มกระติบเนื้อปลาแซ่บๆเนาะ ขอพ่อซำนี้เด้อค่ะคลิปหน้ามีหยังแซ่บๆแม่จ๋าจะเอามาสู่กินไหมเนาะค่ะเนาะ
แต่ค่ะหนูหนูขอด้วย
หนูขอด้วยนั่งลง อ้าว หนึ่งปลาจ้า อ่าเป็นปลา ปลาอีหยังเนาะปลาสูตรปลาเพิ่นเอิ้นว่าปลาสูตรเนาะค่ะป้าไก่ทอดให้มาเนาะค่ะแซ่บคือเก่าจ้า ผักกาดดอกบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
งานอ่อยจังอ่อยจังอ่ะ
แล้วก็มีแจวนะจ้าอันนี้สิเป็นแจวพริกป่นเนาะค่ะจิ้มแม่จ๋าสิบีบบักนาวน้อยนึงเนาะค่ะแซ่บๆคือเก่าจ้ามาค่ะมากินกันเลย
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
พี่น้อง อืมแซ่บ จิ้มแจ่ว จุ๊จุ มาเด้อค่ะมากินข้าวแซ่บๆน้ำกันเนาะ เนื้อปลาแน่นๆ
แต่คะกินกันอยู่ค่ะ
แซ่บอีหลีจ้า หวานผักหวานหวาน พี่น้อง อืมแซ่บ จิ้มแจ่ว จุ๊จุ ขอพ่อซำนี้เด้อค่ะคลิปหน้ามีหยังแซ่บๆแม่จ๋าจะเอามาสู่กินไหมเนาะค่ะเนาะ
แต่ค่ะหนูหนูขอด้วย
หนูขอด้วยนั่งลง อ้าว ถ่ายคลิปยังต้องป้อนเขาลูกน้ำเด้อพี่น้องคิดเบิ่งเอาเด้อ ว่าสิซ้ำใด คำปุ่มๆคำปุ่มๆนะคะ ปุ้มใส่หมดเลยเนาะ ปุ้มผัก ข้าวใจเอาให้เบิดเลย ผักกาดดอกบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
งานอ่อยจังอุ่นจัง
แล้วก็มีแจวนะจ้าอันนี้สิเป็นแจวพริกป่นเนาะค่ะจิ้มแม่จ๋าสิบีบบักนาวน้อยนึงเนาะค่ะแซ่บๆคือเก่าจ้ามาค่ะมากินกันเลย
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
ข้าวใจเอาให้เบิดเลย ข้าวใจเอาให้เบิดเลย
ยังพ้นขาด ขาด ยังพ้นขาด ขาด
ปุ้มใส่หมดเลยเนาะ ปุ้มผัก ขอพ่อซัมนี่เด้อค่ะคลิปหน้ามีหยังแซ่บๆแม่จ๋าจะเอามาสู่กินไหมเนาะค่ะเนาะ
แต่ถ้าน้องขอด้วย
หนูขอด้วยนั่ง อ้าว หนึ่งปลาจ้า อ่าเป็นปลา ปลาอีหยังเนาะปลาสูตรปลาเพิ่นเอิ้นว่าปลาสูตรเนาะค่ะปลาไก่ทอดให้มาเนาะค่ะแซ่บคือเก่าจ้า พี่น้อง อืมแซ่บ จิ้มแจ่ว จุ๊จุ ผักกาดดอกบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
งานอ่อยจังอุ่นจัง
แล้วก็มีแจวนะจ้าอันนี้สิเป็นแจวพริกป่นเนาะค่ะจิ้มแม่จ๋าสิบีบบักนาวน้อยนึงเนาะค่ะแซ่บๆคือเก่าจ้ามาค่ะมากินกันเลย
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
มาเด้อค่ะมากินข้าวแซ่บๆน้ำกันเนาะ เนื้อปลาแน่นๆ
แต่หากินกันอยู่ค่ะ
จำนี่ก็เอาบ๊ายบายขอบคุณค่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าวแซ่บๆน้ำกันเนาะ เนื้อปลาแน่นๆ
แต่หากินกันอยู่ค่ะ เด็กมา
สำหรับคลิปนี้แม่จ๋า
เด็กมา
สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าผักกาดดอกบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
งานอ่อยจังอุ่นจัง
แล้วก็มีแจวนะจ้าอันนี้สิเป็นแจวพริกป่นเนาะค่ะจิ้มแม่จ๋าสิบีบบักนาวน้อยนึงเนาะค่ะแซ่บๆคือเก่าจ้ามาค่ะมากินกันเลย
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
จำนี่ก็เอาบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ยังพ้นขาด ขาด
นี่มื้อนี้แม่จ๋ามีกระติบข้าวใหญ่คือเก่าเนาะค่ะ หนึ่งข้าวเต็มกระติบ แซ่บ ถ่ายคลิปยังต้องป้อนเขาลูกน้ำเด้อพี่น้องคิดเบิ่งเอาเด้อ ว่าสิซ้ำใด คำปมๆคำปมๆนะคะ เดี๋ยวเห็นแม่จ๋ากินเนาะค่ะ นี่ล่ะอันวิธีแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะกินเข่าไปน้ำป้อนเข่าลูกพร้อมเนาะค่ะจ้ะ
นะคะ หนูเราไม่กินแล้ว
ค่ะอุ้ยเนื้อแน่นๆเลย มาเด้อค่ะมากินข้าวแซ่บๆน้ำกันเนาะ เนื้อปลาแน่นๆ
แต่คะกินกันอยู่ค่ะ
ข้าวใจเอาเบิดเลย
ปุ่มปัก บุ้มบุ้มบุ้ม
มักแบบบานๆเท่านั้นน่ะ
โอเค มันก็ยาวยาว
ใส่เข่าใส่กระเทียมเนาะค่ะข้าวใจเอาเบิดเลย